สวัสดีคนวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ดวงรายสัปดาห์ 1-8 เมษายน 68 ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ดวงรายสัปดาห์สัปดาห์แรกของเดือนนี้ก็มาเลย มาให้จบมาให้หมด มาเลยทีเดียวนะ ใครจะอยู่อยู่ ใครจะไปไป สัญลักษณ์ของคนวันเสาร์ไม่ต้องคิดอะไรเยอะใครอยากอยู่ก็อยู่ ใครอยากไปก็ไป ใครไม่ไหวก็เท อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดมาก อย่าไปวิตกกังวล อย่าสับสน อย่าฟุ้งซ่าน คิดเยอะ คิดมาก ปวดหัวนอนไม่หลับฝันร้าย ชีวิตวางแผนไว้แบบไหนล่ะ อยากไปไหน อยากทำอะไร อยากเติบโต อยากก้าวหน้า อยากเปลี่ยนงาน อยากจะไปบริษัทนั้น อยากจะไปบริษัทนี้ อยากจะลองทำตรงนั้น อยากจะลองทำตรงนี้ ลองได้ ทำได้ ไม่มีปัญหา อย่ากลัว The Star เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของดวงชะตาฟ้าเปิด แต่สิ่งที่ปิดกั้นคือตัวเรา คือความทุกข์ คือความกังวล จริงๆไม่ต้องรอให้โดนทิ้งโดนเทหรอก ไม่ต้องรอให้โดนปลด ไม่ต้องรอให้โดนเลิกจ้าง อยู่ตรงไหนไม่ไหว ก็เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น ความหมายของไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งหมายถึงระวังเรื่องของอารมณ์ มันมีเกณฑ์แตกหักแตกแยก อันเนี้ยไม่ได้หมายถึงเรื่องของงานประจำอย่างเดียว งานประจำก็ต้องระวัง คนทำธุรกิจ คนที่มีหุ้นส่วนก็ต้องระวัง เพราะว่า สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้เป็นความหมายของการยอมหักแต่ไม่ยอมงอ บ้านแตกแยกย้าย ตายไม่เผาผี สุดท้ายก็ต่างคนต่างไป ดังนั้นใครคิดจะเปลี่ยนงานอยู่แล้วเปลี่ยนได้เลย ไม่ต้องรอให้ทะเลาะกัน ไม่ต้องรอให้เขาเลิกจ้าง ไม่ต้องรอให้บริษัทปิดกิจการโดนปลดโดนไล่ออกทะเลาะกันวิวาทกันแล้วไล่ออก ความกลัวคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ความกลัวทำให้เกิดความเครียด ความกลัวทำให้เกิดความกังวล ทำให้เกิดความไม่มั่นใจ เรามีทางออก เรามีทางแก้ เรามีโอกาส เรามีทางไป ดังนั้นไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น ดวงชะตาฟ้าเปิด เทคือเท จบคือจบ อยู่ไม่ได้ก็ไปซะ หุ้นส่วนคนไหนคบไม่ได้ เพื่อนคนไหนคบไม่ได้ อย่าอยู่ด้วยกันนาน เพราะมันจะบั่นทอนความรู้สึก จบกันได้ดีดีกว่า ดีกว่าจบกันแบบแตกหักเนาะ อันนี้ก็เตือนกันตรงๆ พูดถึงเรื่องของความรัก จริงๆไพ่ The Star ควรจะเป็นความหมายในทางที่ดีสำหรับความรัก แต่พอพูดถึงเรื่องของคนที่มีคู่ จริงๆไพ่ The Star มันเป็นความหมายของเสน่ห์ มันเป็นความหมายของออร่า มันเป็นสัญลักษณ์ของความดึงดูด แต่มันมีความวิตกกังวล แต่มันมีการทะเลาะเบาะแว้งแตกหัก นั่นหมายความว่าอะไร หึงหวง ระวัง ระแวง เครียด กลัวโน่น กลัวนี่ กลัวเขาไม่รัก กลัวเขาไปมีคนอื่น กลัวเขาจะนอกใจ อะไรไม่รู้ ความกลัวความกังวลจะดึงดูดพลังงานลบๆเข้ามา ไม่ว่าแฟนคุณมีเสน่ห์หรือตัวคุณเองมีเสน่ห์ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือความคิดเยอะคิดมากจิตปรุงแต่ง สาเหตุเหล่านี้จะทำให้คนมีคู่อยู่ร่วมกันอย่างไม่มีความสุข และบางคู่บางกรณีมีโอกาสเลิกราหย่าร้างบางคนจบไม่สวยจำไว้เลยว่าถ้าเราเป็นคนคิดเยอะคิดมากอย่าจิตปรุงแต่งเพราะมันจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่และสุดท้ายนำมาให้จบแตกแยกแยกย้ายอันนี้คือคำเตือนสำหรับคนโสด <coughs> ไม่ต้องไปแคร์อะไรมาก ใครที่มันเดินออกจากชีวิตเราไปแล้วอะ ก็ยินดีนะมึงออกไปจากชีวิตกูได้ก็ดีสักที <coughs> สิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆรออยู่ คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แท้แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ก็อยากพูดตรงๆอีกเหมือนกัน อย่ากลัว ถ้าคิดจะมีผัวถ้าคิดจะมีเมียอยากจะมีรักครั้งใหม่อย่าทำตัวเหมือนคนมีปมด้อยในใจกลัวจะอกหักเหมือนครั้งที่แล้วกลัวจะเจอคนไม่ดีเหมือนครั้งที่แล้วถ้ากลัวก็ไม่ต้องอยากค่ะหยุดอยู่เฉยๆไม่ต้องมีใครสบายใจกว่าแต่ถ้ายังเชื่อมั่นว่ารักแท้มีอยู่จริงอ่ะก็เลิกกลัวเลิกกังวลซะสะกดจิตตัวเองในสิ่งที่มันไม่ดีก็ได้เจอแต่คนไม่ดีนั่นแหละอันนี้ก็ต้องพูดด้วยความปรารถนาดีเพราะยังอยากมีแฟนแต่ก็กลัวคนไม่ดีงั้นก็ไม่ต้องมีจ้ะจบนะลูกนะอาจจะดูแรงนะส่วนเรื่องของการเงินจริงๆการเงินเนี่ยมีได้มีเสียแต่สิ่งสำคัญจะเตือนอยู่2เรื่อง การเงินได้ไพ่5ดาบเนี่ย1อย่าเวอร์อย่าเฟ้ออย่าฟุ่มเฟือยคนที่ทำอะไรหน้าใหญ่ใจโตเนี่ยสุดท้ายนะหน้าแห้งนะรับผิดชอบอยู่คนเดียวจ่ายอยู่คนเดียวควักอยู่คนเดียวคนอื่นหนีหมดกินอยู่ด้วยกันอยู่ดีๆคนอื่นลุกหนีหมดฉันได้จ่ายอยู่คนเดียวจะโปรเจกต์ใหญ่หรือจะทำอะไรนะทำร่วมกันกับใครก็ต้องร่วมกันจ่ายกับคนคนนั้นไม่ใช่จ่ายอยู่คนเดียวอย่าไปค้ำประกันให้ใครด้วยนะไพ่แบบนี้อีกอันนึงก็ระวังผลประโยชน์จำไว้เสมอว่าเรื่องเงินเรื่องทองไม่เข้าใครออกใครเรื่องผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดสุดท้ายได้ไปใช้หนี้แทนเขาสุดท้ายแตกหักทะเลาะกันบ้านแตกโดนเขาโกงอะไรไม่รู้สารพัดสิ่งต้องระวังแต่ข่าวดีคือเรื่องของโชคลาภ โชคลาภเด่นนะมีโอกาสถูกหวยมีโอกาสได้โชคได้ลาภใครที่รอคอยเงินหมุนใครที่รอคอยสภาพคล่องทางการเงินเอาเงินตรงนั้นมาใช้มาจ่ายมาหมุนเนี่ยมีโอกาสได้แต่อาจารย์จะต้องบอกตรงๆนะมันจะดูประหลาดประหลาดนิดนึง มันจะมีเรื่องของความฝัน คนวันเสาร์อะ ฝันแปลกๆ ช่วงนี้จะฝันร้ายบ่อย เธอก็ไปเข้าเว็บใน Google นะ ทำนายความฝัน คนวันเสาร์จะได้โชคได้ลาภจากความฝัน นอกนั้นก็ปรับรายรับรายจ่ายให้ดี อะไรไม่จำเป็นเท เอาออก อันนี้ยังไม่จำเป็นเอาออก มันเหมือนเราไปซื้อของอะหยิบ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 ใส่เต็มตะกร้า พอดูเงินในบัญชี โอ๊ยเงินไม่พอว่ะ อะไรไม่จำเป็นหยิบออกก่อน เอาไว้ใช้จ่ายเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น ปรับสมดุลรายรับรายจ่ายให้ได้ สุขภาพระวังเรื่องของผดผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ระวังความเครียดไมเกรน เส้นเลือดในสมองนอนไม่หลับฝันร้าย อาจารย์ฝากวัตถุมงคลไว้ด้วยนะ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างที่จะแย่นิดนึงนะสำหรับคนวันเสาร์นะ แนะนำบูชาพญานาคค่ะ เสริมดวงการเงินนะ ไม่ได้บอกว่าบูชาแล้วรวย แต่ช่วยเรื่องเงินช่วยเรื่องโชคลาภมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายบูชาแล้วได้เงินเข้าตลอด เสริมดวงความรักรักใคร่กลมเกลียว ใครศัตรูเยอะนะ ใครที่พูดไม่ค่อยเข้าหูคนนี่เห็นไหมไพ่บ้านแตกอ่ะ บางครั้งก็ต้องแก้นะ ก็ต้องแก้ด้วยพญานาค เราจะไม่ทะเลาะกัน เราจะไม่เป็นศัตรูกัน เราจะรักกัน เราจะกอดกัน ทีมงานทีมเวิร์กผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูช่วยได้หมด ป้องกันคุณไสยป้องกันผี ป้องกันภัย ป้องกันและสะท้อนสิ่งไม่ดี อาจารย์แถมธูปปลดหนี้ให้ด้วย ชุดนี้ 239 บาทส่งฟรีแคปหน้าจอแล้วทักมาได้เลยนะ ย้ำว่าไม่มีเก็บปลายทาง ย้ำว่าไม่มีเก็บปลายทางนะคะ แคปหน้าจอแล้วทักมา 239 บาทค่ะ ส่วนเรื่องของการเสริมดวงก็แสงสว่าง น้ำมันตะเกียง บำรุงค่าน้ำค่าไฟค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายสบายไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดัน ถึงเวลาถ้าใครจะออกจากชีวิตไปก็เชิญ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาทค่ะ